สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกศูนย์หกแปดหก Dogecoin นะครับผมก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับที่มีชื่อว่า DOGECOIN นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปนั่นเองจำนวน สี่สิบ เหรียญนะครับผมก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทำการถอนเป็นในส่วนของกระเป๋า Binance นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้กระเป๋าอื่นๆได้ในการรับเหรียญคริปโตต่างๆนะครับผมซึ่งกระเป๋าเนี่ยมันใช้ได้ทุกกระเป๋าเลยเนาะมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินนะครับจะใช้เป็น Bitkub SatangPro Binance Coinbase Zipmex บิทาซซ่า ใช้ได้หมดนะครับผมมันไม่ได้จำกัดเนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Binance นะครับในการรับเหรียญนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมมีเหรียญ DOGECOIN นะครับประมาณ สองร้อยสิบหกจุดเก้าสี่ เหรียญนะครับเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับราคาเหรียญของ DOGECOIN เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดสองเจ็ด บาทไทยนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับผมมีสอง สองร้อยสิบหกนะอ่ะเดี๋ยวผมคัดลอกตรงนี้ไปคำนวณให้ดูนะครับว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับผม อ่าก็วางลงไปตรงนี้ใน Coin Market Cap นะครับวางลงไปนะ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่ะ หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบเก้า บาทนะครับผมอันนี้ได้จากการทำฟรีทั้งหมดนะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการทำเงินคริปโตเนี่ยก็เป็นเว็บยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยที่หลายๆคนเนี่ยทำเงินจากเว็บนี้กันนะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับสำหรับ Bucksify เนี่ยก็ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยรีบเข้ามาทำแล้วเพราะว่ามันทำเงินได้จริงแล้วก็ทำเงินง่ายนะครับทำเงินได้สองช่องทางหนึ่งเลยก็คือสกุลเงินคริปโตสองก็คือ True Money Wallet นะครับใครไม่มีกระเป๋าคริปโตเราก็ถอนเป็น Wallet ได้นะครับบางคนเนี่ยทำวันละหนึ่งร้อยบาทเลยจากเว็บนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครนะครับวิธีการสมัครผมแนะนำให้เราไปดูในส่วนของคลิปแรกนะครับผมจะใส่ไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นรายละเอียดของการสมัครเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับสำหรับลิงก์การสมัครเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับตรงคอมเมนต์นะผมจะปักหมุดลิงก์การสมัครไว้ให้ก็ลองเข้าไปสมัครดูนะครับทำไม่ยากนะครับผมสมัครตามคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับ เว็บนี้นะครับผมเมนูต่างๆเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับสามารถทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมสำหรับวิธีการถอนเงินเนี่ยผมได้ลงคลิปวิดีโอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้ดูไปแล้วนะว่าต้องถอนตรงไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนการใช้งานแล้วก็การถอนเงินอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะต้องทำก็คือให้เรามากดตรงอ่าของขวัญรายชั่วโมงนะครับตรงนี้ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นการเคลมคะแนนนะครับ ตั้งแต่ สิบ ถึง สิบแปด คะแนนเลยนะครับ อันนี้จะเคลมได้ทุก หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ ใครมีเวลาว่างก็เข้ามากดเคลมตรงนี้ได้นะครับ หรือจะไปทำช่องทางอื่นก็ได้ที่มันได้รับคะแนนเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าต้องทำตรงไหนอีกนะครับผม กดเรียกร้องไปนะ อันนี้เราได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรากดไปที่แผงควบคุมนะครับ ด้านบนซ้ายนะครับ แล้วเราก็มากดตรงคำว่าโบนัสความภักดีด้านขวามือนะครับ ที่เป็นกรอบสีเขียวนะครับ กดเข้าไปเนาะ เป็นการเช็คอินรายวันนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเมื่อเราเข้าใช้งานเนี่ยเราจะต้องมาเช็คอินนะครับผม อ่า คุณอยู่ใน อ่า streak นะครับผมสองนะครับผมก็คือวันที่สองในการเช็คอินนะครับ คุณจะได้รับโบนัสบวกสามนะครับ ก็คือจากตอนแรกเนี่ยยี่สิบนะครับ บวกมาอีกสามเป็นยี่สิบสามนะครับ ถ้าคุณเช็คอินทุกวันนะครับ จะสะสมรางวัลความภักดีอย่างต่อเนื่องในแต่ละวันนะครับ สูงสุดถึงสามร้อยคะแนนเลยนะครับ ผมก็ลองมาเช็คอินทุกวันได้นะครับ ผมตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็ให้เรามากดตรงคำว่า offer นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนคำว่ารับ บี เอ็กซ์ ที นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางที่ทำคะแนนได้เยอะมากๆนะครับ ที่หลายๆคนเขาทำกันนะครับ เป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ จะได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะเนาะ ก็จะเป็นเว็บไซต์แบบสอบถามต่างๆเลยที่มา อ่า เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Bucksify นะครับ ก็ลองเข้ามาทำดู ลองเปิดใจทำดูเนาะ ใครที่ทำครั้งแรกก็อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ เพราะว่าการทำแบบสอบถามครั้งแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ กว่าจะจับจุดจับทางได้เนี่ย กว่าจะตอบผ่านเนี่ยก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ถ้าใครตอบผ่านหรือว่าจับจุดจับทางได้แล้วเนี่ย เว็บนี้ก็บอกเลยว่า กล้วยๆเลยนะ ทำเงินได้สบายชิวๆเลยนะครับผม ก็มี Timebucks Yudo นะครับ Survey Time เว็บไซต์หลักๆที่หลายๆคนเขาทำกันนะครับ ลองเข้าไปดูเนาะ อย่างเช่น Yudo และกัน Yudo เนี่ยก็คะแนนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกร้อย แปดร้อย นะครับ จนถึง หกพัน เลยนะ ถ้าเราทำผ่านเนี่ยก็ได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ Yudo นะครับ ลองเข้ามาทำดูนะครับผม ส่วน อ่า Survey Time นะครับ Survey Time เนี่ยเขามีบอกนะครับ รับ สามพัน อ่า บี เอ็กซ์ ที นะครับ บวก หนึ่ง ดอลลาร์ โดยตรงกับ PayPal หรือว่า Amazon ด้วยนะครับ ผมก็ลองเข้าไปทำดูเนาะ ถ้าเราทำผ่านนะครับ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือการอ้างอิงและรับนะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าแนะนำเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนของเพื่อนนะครับ ลิงก์แนะนำเพื่อนก็คือตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถคัดลอกไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเองนะครับว่าคุณมีความสามารถแค่ไหนในการแนะนำเพื่อนนะครับ แนะนำผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะครับ จะเป็น Facebook Twitter ไลน์ อ่าหรือว่า YouTube นะครับ TikTok นะครับผมก็สามารถทำได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเอง ว่าคุณมีความสามารถในทางไหนในการแนะนำเพื่อนเนาะลองไปทำดูได้ ถามว่าไม่แนะนำเพื่อนได้ไหมไม่แนะนำเพื่อนก็ได้นะครับทำเงินได้เช่นเดียวกันคุณทำคะแนนครบคุณก็ถอนเงินได้ปกติเลยนะครับผมไม่เกี่ยวกับการเชิญหรือว่าไม่เชิญนะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น quest รายวันนะครับ เป็นภารกิจเนาะให้เราทำเก็บคะแนนเพิ่มเติมเนาะตรงนี้จะเป็นการกรอกแบบสำรวจข้อเสนอนะครับสิบรายการนะครับ รับไปที่ สองร้อย บี เอ็กซ์ ที นะครับผมก็ลองเข้าไปทำดูตามหัวข้อเนี่ยเขาเขียนบอกนะครับว่ามันเป็นหัวข้อหรือว่าแบบ อะไรนะครับ เป็นในส่วนของ quest อะไรนะครับ ลองเข้าไปทำดูนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานสำหรับการถอนนะครับ ก็ให้เลือกไปที่เมนูถอนหรือว่า withdraw นะครับ กดเข้าไปที่สกุลเงินคริปโต การถอนเงินคริปโตเนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม เหรียญนะครับ ซึ่งมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินเนาะเพื่อนๆก็สามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินนะครับ จะเป็นอ่า Bitkub SatangPro Binance Coinbase FaucetPay ก็ใช้ได้หมดนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมที่ผมถอนไปเป็น Dogecoin เนาะขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนอ่า ห้าหมื่น ห้าหมื่น คะแนนในการถอนนะไม่ใช่ ห้าสิบ คะแนนนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก เหรียญนะครับ ผมถอนไปที่ สี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับผมถ้าใครได้ดูในคลิปแรกที่ผม สอนถอนไปเนี่ยก็น่าจะทราบนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ การถอนเงินมี สอง วิธีนะครับ ก็เป็น wallet ก็มีนะครับผมนี่คือ True Money Wallet นะ True Money Wallet จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือ สามแสน คะแนนนะ ใครมีคะแนนเยอะก็แนะนำให้เราถอนเลยแล้วกันนะ อย่าเก็บไว้เยอะอย่างเช่น ครบยอดขั้นต่ำแล้วเนี่ยก็ถอนได้เลยนะครับ ลองไปถอนดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนนะครับ ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ เหรียญ Dogecoin เนาะก็คืออันนี้ล่าสุดนะครับ ถอนไปวันที่ประมาณวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ มกราก็เข้ามาวันที่ สิบห้า นะ ก็ประมาณ หนึ่ง วันเงินเข้าเลยนะครับ รอประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ก็ยังจ่ายเงินปกติในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็รีบเข้าไปทำเนาะ เพราะว่ามันทำง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะ ทำแล้วขายเหรียญเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของกระเป๋าต่างๆนะ แต่ผมยังไม่ขายนะ ผมจะเก็บไว้สัก สองถึงสาม ปีนะครับ ในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะ เผื่อราคามันจะขึ้นนะครับผม เพราะว่ามันเคยขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ ยี่สิบสาม บาทต่อหนึ่งเหรียญแล้วนะ ก็อยากจะเก็บไว้ในอนาคตลองดูว่ามันจะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับผม ถ้าขึ้นไปหลักร้อยหลักพันในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย มันก็ดีต่อเรานะครับ ถ้าเราไม่รีบใช้เงินนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ